น่าจะเป็นโครงสร้างที่มีรอยร้าวตั้งแต่วันที่แผ่นดินไหววันศุกร์ที่ผ่านมานี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ยังไม่รู้นะครับต้องมาตรวจสอบก่อนนะครับ
ครับอันนี้เป็นข้อมูลรายการ
ล้ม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 เป็นข้อมูลเบื้องต้นว่าที่มีการสั่นไหวครั้งนี้เนี่ยก็ เกิดจาก aftershock
มีเจ้าหน้าที่หลายคนก็รายงานมาว่ามีเหตุแผ่นดินไหวตรงส่วนตรงนี้อยู่ มีเขาบอกเขารู้สึกว่าเขาโคลงครับเพราะว่าด้วยความที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเราจะอยู่ชั้น 5 ถึงชั้น 7 นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ชั้น 7 ที่ สูงขึ้นไปเนี่ยท่านจะรายงานมาว่ามีส่วนรู้สึกโคลงเคลงขึ้นไปบนตึกแล้วรู้สึกโคลงเคลงเหมือนมีอาการสั่นนะครับซึ่งเบื้องต้นก็ได้ขึ้นไปตรวจกับนายกสภาวิศวกรแล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาน่าจะประชุมกับผู้ใหญ่กับทางอาคารอยู่นะครับว่าสุดท้ายเนี่ยเขาจะยืนยันผลมาว่ายังไงนะครับก็คืออาจจะต้องรอดูทางอาคารประกาศว่ายังไงแล้วก็เดี๋ยวศาลก็คงดำเนินการต่อเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
มันจะมีพนักงานวิ่งลงมาจากชั้น 9 วิ่งลงมาปุ๊บเขาบอกอุ้ยเสามันโยกพี่เสามันโยกเขาก็พูดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วสักพักพวกพนักงานผู้หญิงผู้ชายก็วิ่งกันลงมาประตูหนีไฟกันหมดเลยพวกแม่ค้าก็วิ่งตามเขาแล้วก็ได้ออกมาข้างนอกเลยกลับบ้านเลย <laughs> เก็บของกลับบ้านเลยเห็นบอกว่าพรุ่งนี้ก็จะมาขายปกตินะเห็นบอกสถานการณ์ปกติแล้ว